มาครับคนแรกนะครับผมสำหรับทาง Get to Trophy
พอครับเริ่มบอสจูนครับพอเริ่มบอสจูน
ริวครับฮารุครับผม
มาตินลีครับ
เพอร์เฟกครับ น้องเซฟ น้องเซฟซอย น้องเซฟซอยรู
ซอยรูอะไรฮะ
ซอยรูนะฮะครับสักอย่างครับคุณผู้ชมฮะครับ
อันนี้มันก็ไม่จากเมืองอะไรนะ
เน็ตซิกครับคุณผู้ชมฮะโซครับผม โซ
เย็ดอะไอเดียว
ลาดอะ
โซครับตรงนี้ฮะมาตินครับเดลครับผมเทลฮะไคเลอร์ครับเลิฟลักครับผมลูน่าครับไนโตรครับเปปเปอร์ครับเจสันครับไทม์ครับคุณผู้ชมฮะสำหรับทางฝั่งของ Get to Trophy ครับ
โอเคครับมาดู line up ของเสียไม่ได้กันบ้างนะครับผมผู้ชมผลแรกครับเป็นนมสดครับอันดับที่2นิกกี้โฮปครับผมอเล็กซ์เหล่าซื้อ เสียลิดครับ ผมครับเคนดิฟครับเพิ่งเห็นนะแม็กสตาร์เลียวจุ๊บจับจุ๊บนะครับเลิฟเคียวโฮ just kidding เอ็กเซนโซลุยส์แรงตามลมนะครับโอเว่นฮอป
ชื่อยาวดีวะไอ้เหี้ย แต่ละคนน่ะ
โจเซฟแรงตามลม
อยากเปลี่ยนยาวๆบ้างอ่ะพี่ตั้งให้หน่อยดิ
นะครับผมลูท OLF นะไม่แน่ใจ
ไอ้เหี้ยชื่อมันยาว
นะครับผมไอซ์แล้วก็
พี่ตั้งให้บ้างดิพี่
ฟรายครับผมเฮ้ยโอ้โหมีชาย
ชื่อแบบยาวอะ
พี่ตั้งให้ผมบ้างดิพี่เวท ขอชื่อหนึ่ง
อเล็กครับ
โอ้โห ใหญ่ครับใหญ่
ตระกูลใหญ่นะตระกูลคนจีน เป็นคุณครูเก่า
ตระกูลกัวชอบลือครับ
ต้องเงี้ย
โอ้ไม่ต้องตั้งหรอกแล้วแต่
ไอ้เหี้ยมึงมันคิดยากนะมันไม่ใช่ว่าจะคิดแป๊บๆออก
เลิฟเคียวโฮเหรออ่านว่าเคียวโฮเหรอ
ผม
เหี้ยจุ๊บว่ะ
เหมือนกันครับวันนี้ไปแข่งนะครับผมเจอกับเกตโทฟี่
คิด
น้องเนี่ยไม่แน่ใจในบีบหลังบ้านหาพี่หรือเปล่านะครับบอกว่าอุ้ยพี่จับกล้องหน่อยหรือเปล่าอะไรยังไง
แฟง
ไปรอรับชมกันเลยครับผมบอกเลยว่าทีเด็ดเนี่ย
เอ็ก เบ็ดตกปลานาน
เฮ้ยได้นะ กำลังตั้งเลย
ไม่ได้ครับที่
กำลังตั้งครับ
มองฮะจูดี้นะครับผมลุยส์
โอ้
อเล็กซ์
แฟง
ครับ
เอ็ก
อันนี้เนี่ยน่าจะ
แล้วเมื่อวานเป็นไงวะพี่
อ้าวพี่โอ้ไม่เอาดูแซ่ดี
ธรรมดา
อ้าวทำไม
ไม่เอาพี่
ถูกต้องครับแหมน้องว่าวเขาพูดไปครับผู้ชมฮะ
มาขนาดนี้แล้วอย่าให้เสีย
จริงครับแล้วจูดี้เขาเอ็กอะไรเขาบอกกันดีฮะ
จูดี้เดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะอ่านผิดขออภัยด้วยนะจูดี้เอ็กซากุระทาวครับผม
เฮ้ย
โอ้ดูแม่งตั้งแฟงเจ้าพ่อเขย่าไปมั่งอะไรมั่ง เอาดีๆดิขอเท่ๆเนี่ยยาวๆเหมือนเขาเนี่ย
แก setting weapon ultra V4 ค่าขาวโหดโหดขี้พังเฮ้ย ขี้หลังพังด้วยว่ะไม่ใช่ขี้พังธรรมดา
ไม่เคยลืมเลือนน่ะยังเตือนตัวเองไว้
แฟงอะไรอ่ะ
แซะครับคือเขาไม่ได้ปิด
แฟงเอ็กเวโปรตีนอันเนี้ย
ปรับปรุง
ได้อยู่นะ
เขาเรียกว่า
แฟงเอ็กเวโปรตีน
นะครับ
ระยะยาวเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมีให้เห็นนะเดี๋ยวมีให้เห็น
เห็นนะครับโอเคครับ
โอเค
อะไรอ่ะแฟง
ก็เดี๋ยวรอกันสักครู่
ขอให้ได้เด่นโอ้โหไอ้เหี้ย
อีกหนึ่งท่านนะครับผมของเสียไม่ได้ครับเป็นใคร
รอรับชม
โอ้แฟงขอให้ได้เด่นไม่เอา
เฮ้ยไอ้ที่นี่มึงมาพิษคู่ไหมเนี่ยคู่ใหม่แล้ว
ไปครับ คนสุดท้ายจะเป็นใครครับทางฝั่งของทาง Get to Trophy ก็เหมือนจะพร้อมแล้วนะครับน้องว่าวเนาะตอนนี้นะ
มา เชื่อว่าคิจูโทฟี่นี่ผมก็เคยเห็นนะในเมืองนะครับผมเล่นค่อนข้างจะโหดมากนะครับผมนะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการชิงบ้านนะครับผมก็ มันทำให้ผมได้เห็นเหมือนกันนะตอนที่ผม ภาครายการชิงบ้านนะแลนด์มาร์คชิงแลนด์มาร์คนะขออภัยนะครับก็เดือดเหมือนกันนะสำหรับคิจูโทฟี่นะครับผมก็เดี๋ยวมารอดูเสียไม่ได้ครับว่าจะ เล่นในรูปแบบไหนนะครับผมการกด skill
สุพัฒน์ไปไหนวะ
มากน้อย
อ๋ออยู่ครับพี่รอ
อ๋อโทษที
skill นี้ก็สำคัญนะอยู่ที่จังหวะในการกดนะครับผมกดยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับต้องบอกสำคัญมากๆนะบอกนะครับสำหรับเรื่องการกด skill เนาะอันนี้จริงๆครับไม่ว่าจะเป็น อะดรีนาลีนโซลิเปอร์หรือว่าจะเป็นอันนี้คือเป็น buff นะคุณผู้ชมนะอะดรีนาลีนโซลิเปอร์หรือว่าโซแทร็กที่ช่วยในการตามหาเพื่อน
เสาแสง
จะเป็นหรือจะเป็นใกล้
ตาเนิร์ดอยู่เหรอวะ
ต้องบอกทุกอย่าง
ไม่อยู่
อุ้ยอยู่ตลอดเลย
อยู่ปะ
แล้วก็การเล่น
แฟง
ใครมาเนี่ยตาเนิร์ด
การแบนก็เลยสำคัญ
เรียบเดียบ
ที่แบน
อะไรอะ
สกอร์อะไรครับ4-0เหรอ
ที่ตัวนะ
อุ้ย
แฟงรัก
ถูกต้อง
แฟงรักอะไรอ่ะพี่เวฟอะไรอ่ะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็
คืออ่านว่าอะไรพี่
ยังไม่มานะฮะรอสักครู่เดียวครับ
โอ้ดูพี่จูเลียสสุพัฒน์เอ็กยายช่วยโอ้โห
อ๋อ
หนุ่มตี
ก็บอกแล้วให้เอาเอ็กดูแซ่
เอาพี่
หนุ่มตีวันนี้ใส่เสื้ออะไรครับหนุ่มตี
เสื้ออะไรฮะ
เนี่ยดูชื่อแต่ละคนโคตรเท่เนี่ยคิงจูดี้อย่างเงี้ย
ผมหล่อไหมฮะ
โอ้โหไม่หล่อได้ไงฮะ วันนี้ แล้วเขาเป็นแชมป์
จูดี้เอ็กซากุระ
เนี่ยเหมือนจะเพิ่งไปปะทะกับจอห์นซีน่ามาในปีที่แล้วนะครับผมกับแรนดี้ออตันนะครับผมก็เอาชนะมาได้นะครับผม
เขาพูดอย่างนี้ครับวันนี้เขา
ยังไง
เนี่ยดูชื่อเขาดินิกกี้เทพทรัพย์อย่างเงี้ยมันเท่อะ
ทำให้ว่าทำอะไรก็ครบเครื่องไปหมดนั่นแหละ
ครบเครื่องต้องพูดอย่างนี้ว่าวันนี้อยากต้องให้คุณผู้ชมทางบ้านสังเกตนะวันไหนถ้า JK ไม่แข่ง จะเป็นยังไงฮะไม่เต็มวันนี้เขาจะไม่เต็มยศนะแต่ถ้าไหน JK จะธนาคารแข่งใส่สูท
ผูกไท
ทองแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะ ก็ ขอโทษพี่ตีด้วยครับผมที่แวะแซวนะครับผมมันว่างครับตอนนี้มันรอหนึ่งคนนะขอโทษพี่ตีด้วยนะครับผม แอบต้องบอกเห็นอะไรอยู่จอซ้ายจอขวาถ้าอะไรพูดได้ก็อยากพูดนะว่าวเนาะ
แวะเข้ามาดูนิดนึง
แวะมาดูนิดนึงครับ
ก็
แล้วผมชื่ออะไรดีวะโอ้ชื่ออะไรอะปกติอย่างนั้นพอแล้วเนาะ
ครับ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เท่พี่
แข่งเลยครับ
เฮีย
ไม่เปิดกล้องสักทีฮะสำหรับ
เอาพี่ด่าผมไปเลย
เวทครับผม
ไม่เท่
ฮะ
โอ้
โอ้เขาแวบมากูได้ไงวะเนี่ย
โอ้โหไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมวันนี้
นักพากย์เหรอพี่
รู้แค่ว่า
ใช่
เปิดไม่เปิดแต่โหดมากครับแค่นั้นแหละครับ
ครับครับผมครับขอบคุณครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปิดกล้องมาแล้วเหรอครับ
ตาตรงตัว
นักแข่งมาแล้วฮะ
อ๋อเป็นเวอร์เทคด้วยคนสุดท้ายที่เข้ามาใช่ไหมเมื่อกี้
ถูกต้องครับเป็นเวอร์เทคครับผม
โอเคครับในเมื่อทั้งสองทีมพร้อมแล้วรออะไรครับน้องว่าวฮะ
มาถ้าในผมนึกถึงพี่ปื้มเบียร์โซเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปลุยกันเลยครับอ้าวแต่ว่าเลิกลักลืมกดครับ
ไหนใครลืมกดครับ
ได้ตะเหว่าเล่นกูนะตะเหว่า
เลิฟรักเลิฟรักครับเลิฟรักหาอาจจะแบบว่า ไม่รู้ไม่ทันรู้ตัวครับว่ากดหรือยังครับคุณผู้ชม
ลืม
อยากเล่นไอ้นี้ว่ะ
เหมือนแบบว่ากดไปแล้วแล้ว
ซากุระว่ะ อยากเอามรสุมไปลง
แฟงอักลี่อักลี่คืออะไรเหรอครับ
ของเสียไม่ได้ครับผม line up นี่ครบแล้วนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่ารายชื่อแต่ละคนนี่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวพอสมควรนะครับผมเชื่อเลยว่าเนี่ย
ครับ
อยู่ใน top
ปิดไปแล้วนะ เอ้าเอาตัวเดียว เอ้า
เนี่ยระดับ LK ระดับ JK เลยฮะผมว่า
เห็นด้วยครับอยู่ที่ว่า
ดูจากชื่อ
จะเข้าฟอร์มหรือยังนะถ้าเข้าฟอร์มคือผมว่า
มาแน่
ดีพอกันพอกันครับมาครับอยู่ในช่วงของแบนแมทครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ครับ
ที่แบนไปครับผมเป็นแลบกักศพกับอีโก้ครับผมเนาะแบนทั้งหมดสรุป
อินเตอร์ไอ้เหี้ยนี่ดูแม่งพิมพ์อินเตอร์อะไรมึงเนี่ย
เสาแดงครับผมโอ้โหแบบนี้โล่งๆนะฮะมันๆดุเด็ดเผ็ดมันกันไปเลยครับที่แบนครับก็ไม่น่าพลาดอะไรครับเป็นกันโหมดครับผมมิโรโกรีไวส์ครับชุบ10 คน แล้วก็ทางด้านของโอเมก้า ED เหรอ เฮ้ยทุกใบเนี่ยไม่มีแล้ว
ใช่ครับSMD ครับ SMD
เริ่มแล้ว
ส่วนทางด้านของดีบัฟนะฮะทำให้
เพราะว่าถ้าเสมอเนี่ยเป็นเรื่องจัดเลย SMD เนี่ย
ไม่สามารถเล่นทางด้านของบรายแล้วก็บูเคิร์สได้นั่นเองนะครับผมก็แบนเพชรภูกันไปเหมือนเดิมนะครับระยะเวลาอยู่ที่ 60 วินะฮะหลังจาก
เพียเธอร์เหรอ
ใช้ไม้ได้
เพียเธอร์หายอยู่แล้ว
ครับผมผู้ชมครับ
45 วิหรือเปล่าครับครูเคิร์ด
เหมือนจะ 60 นะพี่ เดี๋ยวผม recheck
โอเคครับ
recheck ที
อะไรครับผม
เฮ้ยพอแล้วชื่อผมอ่ะ
ก็ได้ป่ะพี่อันเนี่ยใช่ปะ
ใช่
เช็คให้สักครู่นะ
เดี๋ยวผมรู้แล้วผมจะตั้งอะไร
อุ้ย
60 วินาทีครับผมช่วง1 นาทีแรกครับ
เฮ้ยมาแล้ววะ
ไปก็ไม้หายเลยครับพี่โก
เริ่มวะ
โอเคครับผู้ชมมาแล้วมาแล้วครับ
อุ้ยเปิดเลยว่ะ
ตายหนึ่ง
เอาตาย
ตายสองโอ้โหย
ไม่ได้ครับเทรดมาเป็น2-3
โอ้โหเห็น
อุ้ย
จัด
เอา
อุ้ย ไม้หายหมดไอ้เหี้ยไม้โดนไม้โดน
ตอนนี้4-4ยังไง
โอ้ไม้โดน
โอ้ยจูดี้ เฮ้ยเอาเหี้ยหวบว่ะ
โดนพออ่ะพอ
เจ็ด
9-5แล้ว
พอไหนเนี่ย
พอสมิธพอสมิธ
เฮ้ย
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ครับผมตัดภาพมานี่ดูโดยรวมมีสกอร์
คนละทีม
สูสีอยู่ครับสกอร์ไม่ห่างครับมาดูนะครับโอ้โหครับ
โอ้
โอ้ยไอ้โฮปต้องมาชุบอ่ะไอ้หอบต้องมาชุบอ่ะ
โอ้
ไอ้หอบมาแล้วหนึ่ง
ไปด้วยยังไงโอ้ตื่นมาแล้วหน้า
ไอ้หอบเอา
จบแล้ววะ1-0ว่ะ
ไม่ได้
อันนี้นะอันนี้ลงแหวนนะออนชาลิงกัน
ชาลิงกันครับผม
หอบลงล่วง400 เมตร
โอ้โหพอลั่นแล้วออนไฟแล้วเสียไม่ได้ครับคุณผู้ชมฮะ
เฮียประมาณ
ไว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 อย่างงี้ไวเลย
User joined your channel.
เหมือนจะพยายามจะมูฟเพื่อนมาแล้ววิ่งกันมาเร็วมากเขาบอกครับโอ้โหเขาบอกนะวิ่งกันมาซอยซอยจึ๊ก
4-0
แล้วตรงนี้ครับโดนเบิร์ดพร้อมกับกดนาโนดาว
โอเค
วาเลน
มีทางโซลิเปอร์นะผมเสีย
อุ้ย
กดสกิลกดของดีมากๆครับ
ไม่ใช่
ในแมปแรกวินที่แรก
โดนลำเว้ยเมื่อกี้
แมปแรก
ตีล่างเงานะ
ทีมแล้วคุณพัฒน์
ทีม
ทีม
เอาละครับพี่เอาแบบนักพากย์ดิ
ทีมแล้วสุวัสดิ์
เอสต่อดิแบบนักคนนักพากย์อะ
ต้องรอดู MVP นะคุณผู้ชมครับว่าจะขนาด
ครับผมต้องรอดูครับ
ตรงนี้ฮะ
ครับ
ทีม
ต้องรอรับชมครับรอบหน้าเป็น SMD ไหมว่าวไม่ได้ที่แปลก
เออเป็น SMD นะ SMD จูดี้มันลั่นนะนี่คอมเมนต์จากผู้ชมคือจูดี้ลั่นนะแต่จูดี้ก็
โอ้มันบิดเรื่อยเลยอย่าไปหาซ้อม
คิวฟีดขึ้นอยู่
ต้องบอกว่าถ้า LK มีคิงสเตฟา SMD ก็
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ
ครับ
ตัวกดของ
ก็วัดกันไปหน่อยแล้วกันนะ
โอ้โหใช่เหรอมันต้องมานั่งกดของ
พี่เวทมันกดของ
หอบหอบหอบเอาอีกแล้วหอบเอาอีกแล้ว
หนึ่ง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 ไปแล้วหนึ่ง
หนึ่งนะเมื่อกี้หนึ่งคิวนะ
เพื่อน
ใช่เหรอ
คนพอกันวะ
หนึ่งโอ้ยจะเสาเยี่ยนี่ตกเต็มเลยไอ้สัตว์
แล้วเสียไม่ได้ชุบเกิดมาแล้วที่ครับว่าตอนนี้เป็น10-8
ชุบหน่อย
เสียไม่ได้
มีชุบไวป่ะพี่เนิร์ดอันเนี้ย
ความที่มีไม่ยังไม่ได้กดครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
กดหรือยังครับ
ไม่เห็นอะในบัฟข้างล่างจอ
อุ้ย
ในช่วงเฟสท้ายแล้วไม่ใช่เลือกกดของกันดีนะแล้วเหมือนจะเป็นหลุยแรงตามลมหรือเปล่าที่เป็นคน
ไม่ใช่
แต่มันไอ้นี่เส้นเส้นมันเส้น
เอ็นไลน์เอ็นไลน์
เอาตีกันเอง
แบบว่า
จัด
ตบให้เพื่อนตรงนี้ครับ
เวอร์เทคตีจัด
กันซอยผัดกันบูตรงเนี้ย
เฮ้ยต้องมานั่งชุบเองแล้วไม้เฮ้ยไอ้เหี้ยโด
โอ้ล่วง
โอ้ยจะโดนตีฟรีด้วย
เวอร์เทคบอกเอาเพื่อน
ได้อยู่ได้อยู่คนเดินแบกอยู่ ได้อยู่
ได้ละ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 
จูดี้เหลือจูดี้เหลือจูดี้ เหลือจูดี้
คิงไม้เจอกันคิงไม้คิงไม้
เหลือจูดี้
จูดี้ตีมา
เหลือจูดี้ มันลำหรือมันมั่ววะ
รับไม่ออกถ้า
เรา
ตีไม่แตกแล้วจูดี้ตีลงมายังไม่หลับ
เออ
อุ้ยริว อันนี้ริวเซอะครับ
เทมาให้เพื่อนตรงนี้ครับแล้วไงตีลง
ริวจิตริวจิต
โหดจังวะริว
จิตอะไรพี่
แอบลั่นนะ
ครับผม
ดูหลุยแรงตามลมครับโอ้โหตรงนี้ครับแล้วบูทตามหลังมาเล่นกับเพื่อนตรงนี้ฮะ
อุ้ยมีกดเอ็นด้วย
ตามแผนตามแผนตามแผน
แย่งกันบูทด้วย
คิดว่าเอ้ยบูทได้หน่อยเพื่อนเมื่อกี้ลืมว่าคุย DS อยู่ครับคุณผู้ชมมาตรงนี้โอ้โห
ครับ
ตายไปเลย
แล้วอนิเมชั่นไปครับหลุยฮะแต่เป็นคิวฟีดขึ้น B2 นะ ยังไง
ไหนครับวงนัววงนัวครับ
ครับโอ้โหแล้วไม้เนี่ยคือไม่สนใจแล้วนะครับจังหวะนี้ฮะออกกล้องกันก่อนเลยครับปัดแล้วก็
โอ้โห
เหี้ยโหดว่ะ
ใครครับใครตีเยอะครับรอบนี้
ราวที่2แมตช์ที่1ได้แก่ที่
จาก
ที่ ยังไงครับสุพัฒน์
SM
ที่ ครับ
แล้วภาคเขาพูดแบบนี้อ่ะ
ใช่
อุ้ยเฉลี่ยดี
ประสานเสียง
ไม่มีใครหวือหวา
ครับผม
กว่าใคร
เป็นเวอร์เท็กซ์ครับผมกิกิครับผมนะคิว7
กิกินะ
พี่เป๊ป ตอนนั้นผมจะไปจับทหารเนี่ยผมเห็นพี่ริวเขาไอ้นี่อยู่ในต่อฮะผมไปถามอะว่าผมจะติดทหารไหมแล้วเขาจับให้อะ เขาจับได้เลข8เขาบอกไปเป็นรั้วของชาตินะครับน้องอะ แล้วทีนี้ พอผมไปได้เนี่ยไปเม้นเขาบอกว่าเนี่ย พี่บอกว่าผมไปเป็นรั้วของชาติแล้วผมพี่จับได้เลข8
ยังไม่เห็น
แต่ผมไม่ได้ไปเป็นเขาบอกโอ้น้องนี่แต่งเรื่องเก่งเนาะเขาว่า
ไม่เชื่อกูอีกไอ้เหี้ย จะเอาไพ่
ว่าผมบอกน้องนี่แต่งเรื่องเก่งนะ
เราแรกแมปแรกคือยังแบบต้องดูว่าเขาเล่นยังไงอย่างน้อยไม่ได้สูง
ไอ้เหี้ยกูน่าจะอัดคลิปไว้
แบบที่2โผล่มาเป็นสนามบินค่ายทหารครับน้องว่าวฮะตรงนี้ฮะ
แต่ไม่ได้บอกนะว่าริวไหนคิดเอากัน
ดูจากสายก็รู้ล็อกแน่ๆอันนี้พี่ขออนุญาตนะครับพี่ไปดูตรงไหนมาวันนั้นเขาจับสุ่มด้วยกันนะพี่ไม่ได้ดูเหรอฮะ นะครับ
User joined your channel.
วันนั้นที่จับ
มาเซโล
ไลฟ์สดด้วยนะครับตรงนั้น
ตาย
ผมว่าพี่ไม่ได้ดูตอนจับหรือเปล่าครับ ไปครับผู้ชมยังไงนมสดครับเชคกิต้า
เจเกตต้า นมสด
มาครับผมจะเริ่มสตาร์ทอิน18 วินาทีครับการแบน
อันนี้น่าจะเป็น IGL นมสด
ผมผู้ชม
เป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่า
ของเรา
ของเรา
เวทหายเว้ยเวทไม่อยู่เว้ย
เวอร์ชันรู้
โอพีอ่ะตัวหายเลย
คนสดเรานี่
ไม่พี่นั่งเช็คเมาส์อยู่เมาส์เสียงนี่
เฮ้ยเมาส์อะไรครับพี่
มาเกมที่สอง
ไวเปอร์พี่3โปรครับ
เฮ้ย
เขาดูเดี๋ยวพี่มาใช้อันนี้เวทเปลี่ยนอีก
ดีวายว่ะดีวายว่ะดีวายว่ะ
ผม2ดาวนะเพื่อได้3แต้ม
แต่พี่ได้ยินเสียงใหม่ๆเจยังอะไรอย่างงี้
เดี๋ยวพูดดิ
พ่อ
มันไม่อยู่พี่
โอ้ตายเลย
ลำโพงมา
ใช่ไหม ROG
เออเสียงแม่งแบบว่า
เฮ้ยแต่เมื่อวานพี่จับมีดวงกลางตอนไฟ3พี่ไม่ตายเลยนะ
ขั้วเหมือนกันป่ะขั้วเหมือน
User joined your channel.
ตายเลย
คืออะไรครับ
เจเธออยากได้ยินเสียงอะเจ
ดูดีดูดีนอน
มีชุบไวไหมมีชุบไวไหมครับแมตช์นี้เนิร์ด
มี
เสียงหล่อจริงเอาจริงอะ
ยองยองยี
เฮ้ยสวย
จะชุบไวก็รีได้อยู่
แพ้ลีเหมือนแก๊งอื่นๆหรือเปล่า จะแพ้ลีเหมือนแก๊งอื่นๆเปล่า
ตอนนี้เกตพี่คนนำ
ทำอุ้ยทำศพแล้วทำศพแล้ว
อร่อยคิงจูดี้คิงจูดี้คิงจูดี้
คิงจูดี้อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
คิงจูดี้อยู่ไหนจับคิงจูดี้หน่อยครับ
ยังไม่ตื่นหรือเปล่าคิงจูดี้
โอเว่นฮอปโอเว่นฮอปเหรอฮอป
เฮ้ยฟาส
เฮ้ยอะไรอะไรฟ้า
ว้าอย่าตีกันเองดิ
เอาฟาสยังไงพี่ฮอปฮอปแอนชอย
กลับมาได้นะ
ครับ
รู้เลยว่ากลับมาได้ตรงเนี้ย
พ่วงดูหนังน้อยมันไม่รู้หรอก
อุ้ย
จุ๊บเอาจุ๊บ
โดนไม้แทรกเข้าไปครับ
เอาจุ๊บ
สวยจากเกมโซซี่ยังไงครับ
ชุบไปยังมีเยอะชุบไปยังมีเยอะ
ให้เพื่อนอยู่
อ๋อจุ๊บไปยังเหลือ
ครับก็
ทำศพเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ยแต่ตรงหลังบ้านมีเยอะไปเปล่า
ยังไงฮะหรือรอดันพร้อมกัน
อุ้ยใช่เหรอวะเนี่ย
เชียร์ใครเนี่ย
เยอะแล้วนะ
โฮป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 
เออเขากักศพไกลด้วยปะเนี่ย
ทะลุแล้ว
หอบหอบหอบคอนหอบคอน
แตก
โอ้โหทะลุไปแล้วทะลุไปแล้ว
แตกโอ้โห
อุ้ย
ไอ้เหี้ยโซโซขนาดว่าอะไรวะ
โอ้ยบันได
ไดเวอร์
ฮะไอ้เหี้ยคนละทาง
ไดเวอร์เอ็มวันไดเวอร์
โอ้คนขับ F1 ไหมคนขับ F1
มีถ้วยเหมือนกันนะนายเห็นป้าถ้วยเนี่ยถ้วยเงินอ่ะ
เฮ้ยเปเปอร์พี่เปพี่ลงด้วยเหรอ
มีโฮป
เฮ้ย
แต่ยังมีโฮป
โอ้ย
โอ้ยแย่แล้ว
โอ้
อุ้ยสวย
เหมือนอาทิตย์ที่แล้วอีกแล้วเหมือนวันนั้นเลย
พยายามวิ่งมากางกบหมอเพื่อน
อย่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้3แต้มอยู่นะ
โอเคโอเค
วัดหน้าวัดหน้า
ได้อยู่ไอ้เหี้ยแย่แล้วไอ้เด็กดี
ตอนนี้พี่ชุบไหวไม่โดนเฉยเลย
อ๋อแต่มันไม่มีโซล็อกไง
เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ
โอ้โหเก่ง
พี่เอาอะไรดูนี่
ได้ ได้แล้วกำลังใจ
ไอ้เหี้ยโซตียับดีกว่าโซอ่ะ
ติดอยู่อย่างเดียวเขาจะชอบไหลนิดนึงนะเวลาแบบเช้าชัยชนะเริ่มมาเขาจะ
ได้อยู่อ่ะเขาว่า
อุ้ยแปลกมากเลย
บ่อยนะครับ
ดูดิ
ที่ใครเขาว่าได้อยู่
ครับผมราวที่1แบบที่2ได้แก่ที่
ไม่เราต้องให้กำลังใจกันดิ
เออจริงนะ
อันนี้ยาวหน่อยอันนี้ยาวยาว
ยาวมาก
กลับมาเสมอหรือแพ้เรื่องเอา
วัดเมื่อวานมันโอนได้ยังไงเนี่ย
ใครอะอ๋อให้นั่นอ่ะโอนละ
โอนให้ตอนไหน
ตอนไหนจากนั้นเลยไปเดียวเขาโอนไป
ออนเชียร์คิงจูดี้หน่อยตอนนี้คิงจูดี้จะเอาให้
แย่แย่ตายไวจัดเลยคิงจูดี้ไม่ไหวเลย ไอ้เหี้ย
หลุดฟอร์มจัดเลยวะ
หลุดฟอร์มมากเลยอ่ะไม่เหมือนที่สอนเลยอ่ะ
ไม่ตอนนี้คิงจูดี้เอาให้อ่ะเราดู
แค่รั่วเลยอ่ะ
ตอนนี้คิงจูดี้เอาให้
ครับผมอ้าวยังไงชั่วโมง
คือมันรีบลงกลางเกิน
เปิดไฟมา
ไหวไหวไหว
อ่ะดูเดี๋ยวมันจะลงแล้วเนี่ยไปแล้ว
ยังไม่ไป
หลุดไปแล้วไหลไปแล้ว
ดู
โอ้โหหายสาม
ไปแล้ว
ไม่
หายสี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
โอ้
พอกันพอกัน
ไอ้เหี้ยกินดูดิโอ้ยอย่าตีกันเองอย่างนี้ดิ
เกตทูโทฟี่เหลือผู้เล่นอยู่12เท่าเหมือนกันแต่สกอร์ยัง
เอ้า
นิดหน่อยครับตอนนี้พยายามชุบไม้
รัวหน่อยรัว
สวยสวย นำแล้ว
สวย
นำแล้วนำแล้วคือละ
อเล็กเราซื้ออเล็กเราซื้ออเล็กเราซื้อเมื่อกี้แล้วมาแล้ว
ไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะ3แต้มครับ จากที่ดู
ไป
ครับผม
โอ้ย
ล่วงไปเลย
สวย
ได้บอกเฮ้ยสามต้องเอา3แต้มดิหลุยบอกตรงนี้ฮะ3แต้มตรงนี้
เอ้า
โอ้ยหลังคา
เลิฟเทียวโฮครับตรงนี้ฮะผมอยากกิน
เฮ้ย
อย่าบอก
อันนี้มันคือมันไม่อัปเดตหรือว่าอะไรเนี่ยหรือว่ามันไปเล่นตรงไหนกันวะ
ว่าคนเดียวเอาอยู่อ่ะ
ไม่มันไม่อัปเดตมันอัปเดตช้า
ว่าคนเดียวเอาอยู่อ่ะ
ไอ้เนี่ย คนอะ
อย่าบอกนะว่าคนเดียวเอาอยู่อ่ะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
สวย
ไม่งั้นแย่แน่แหละมาแล้ว
อุ้ย
เฮ้ยจุ๊บวัดไม้จุ๊บ
เลิฟรักเลิฟ
โอ้โห
โดนไปอีกแล้ว
ได้ปะ
สวย
จุ๊บเอาให้วะ
ได้ละได้ละสามแต้มสามแต้ม
สวยสามแต้มสามแต้ม
ยังไม่ตายครับจุ๊บจุ๊บตรงนี้เปิด
จุ๊บอุ้ย
ดูหน้านะ
จุ๊บจุ๊บหรือเปล่าฮะ
เออ
ยังไงตีมาแล้วเป็น
จุ๊บว่ะ
เอาหมดเลยว่ะเอาไม้หมดเลยว่ะ
จุ๊บว่ะ
เนี่ยครับจุ๊บจุ๊บเลิฟเคียวโฮผู้ชมฮะ
เคียวโฮว่ะ องุ่นเคียวโฮว่ะ
แล้วครับพี่หลุย
นี่
จุ๊บว่ะ
เล่นให้พี่ตรงนี้จุ๊บมาแล้ว
ได้จุ๊บว่ะวินเนี่ย
เอาดีเอาแล้วเว้ย SMD เขาจะปั๊มคิวอีกแล้วเว้ย
ครับผมยังไงครับพี่
ทำไมวะไม่วะรีไม่ได้แล้ววะ
แต้ม
พร้อมวะ
PB จังหวะเข้าหัว
ไปเอง
เรียกว่าฉีดเฮดช็อต
ชอบ ชอบ
นะเป็นหัวติดกันนะเอาเราเรียบร้อย